โอ้ต่ำอีก ตัดออกอีกโอ้ ปกติแล้วนี่ เขาเล่นไหมเขาลงเล่นไหม
เล่นเล่น
เล่นประจำเลย
อาบน้ำเล่นประจำ
อ๋อ
ถูกแก้ไหมละ
มันไอ้นะคิง
อืม
ตาเขาสีอย่างนั้นนะครับ
อืมสีขาว
ครับผม พบกับเราครับช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบครับผม สวัสดีครับ ก็วันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม กำลังแก้โซ่อยู่นี่
กี่เดือนแล้วครับ
สามเดือนสี่วัน
สามเดือนโอ้
เดือนวันที่สี่นี่ก็สี่เดือนแล้ว
อ๋ออ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือควานผู้หญิง
ความผู้หญิงความจำเป็น
ก็วันนี้เอาออกครั้งแรกแล้วครับ
ครับผม
ในรอบสามเดือน
ในรอบสามเดือน
นี่เราสามเดือน
อืม ก็ ช้างรูปร่างอย่างนี้ไม่น่าจะตกถึงสามเดือนแล้วเนาะ สามเดือนนี่ก็วันนี้เรา มาแก้แก้ออกเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ ฮะ ผมก็เสียวเหมือนกันเนี่ย <laughs> ผมผมไม่กล้าอยู่ข้างหน้านะเสียว โอ้แต่มันหนีคนเหรอ อ๋อ ก็ดูไม่ค่อยระแวงเท่าไหร่เนาะ เป็นไงควาน ตื่น
สบายดีไหม
สบายดีไหมข้างบนครับ <laughs> พลายมอสอายุกี่ปีแล้วครับ ยี่สิบเจ็ดปีโอ้ อายุ ตกมันทุกปี ทุกปี เราออกนานทุกปีด้วย ครับ ครับ หุ่นเขาไม่น่าถึงสามเดือนเลย แสดงว่าควานควานเจมนี่เลี้ยงดีนะนี่ อืม ผม ก็ สูงเหมือนกันนะครับนี่ ออกไว้ ครับ
มันจะตัดหลายรอบแล้วไหมตัดปลายมันสามรอบแล้ว
ตัดสามรอบแล้ว โอ้ตกแต่งไปสามรอบแล้วนะครับนี่ แต่ดูก็นิ่งเหมือนกันเนาะ นิ่งเลยครับนิ่งเลย อืม เวลาขึ้นขึ้นยังไง ส่งขาขึ้นเลยอ๋อ ก็ปฏิกิริยาของเขาก็ ก็ยังดีเชื่อ อ๋อ ครับผม สามเดือนแล้วนะครับ ไม่ได้ออกเดินสามเดือนแล้ว
ค่ะเขาออกเดินวันไหน เดินไปไหนคะพี่เจมส์
โอ้ สูงเหมือนกันนะครับนี่ สองเมตร สามเมตรเกือบสามเมตรแล้วมั้งนี่ เนาะ สามเมตรได้อยู่ครับนี่ โอ้สูงมากเลยนะครับ งาก็ออกงอนสวยเลย
หายตกมันได้กี่วันแล้วคะเนี่ย
หกสามเดือน
ตับอีก <laughs> ตัดออกอีกโอ้ ปกติแล้วนี่ เขาเล่นไหม เขาลงเล่นไหม
เล่นเล่น
เล่นประจำเลย
อาบน้ำเล่นประจำ
อ๋อ
ถูกแก้ไหมละ
มัดไอ้นะคิงบ่
อืม
ตาเขาสีอย่างนั้นเหรอครับ
อืมสีขาว
ทั้งสองข้างเลย
สองข้างถูกอ่าถูกถูกแก้มาเอาให้หมดเลย
อืม ก็ผมว่าดีเลยเนาะ ปกติแล้วเจียงห้อยทำไมเนี่ยไม่มีอะไรเลย ก็อาการหายตกมันใหม่ๆก็จะดูโทรมๆนิดๆนะครับ ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ครับ โทรมๆ ก็ไม่ถือว่าผอมมาก
เออ เออ เพราะว่าอย่างดูแท้ เพราะว่าเขามารับแล้วเนาะ
ก็ต้องมีความระมัดระวังหน่อยนะครับ เพิ่งหายตกมันใหม่ๆ ก็ต้องใช้ควานเยอะหน่อยครับ
หมดอ่ะ
อืม
เทียบยังได้เทียบเบิ้งเลี้ยมหมดแล้วว่าหันมันเลี้ยมนั่นนี่ เทียบ
งาก็ออกยาวเหมือนกันเนาะ พอตกแต่ง
ตาดูดูตาก็เป็นสีฟ้าเห็นเห็นตาเขาหรือยัง
ยังไม่เห็นเลยครับ
เออดูนั่นเห็นไหมนั่น
อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้วครับ
ตาเขาพิเศษนะตา
ก็พิเศษกว่าเพื่อนหน่อย
เออ
ปากด้วยป่ะ เพดานปาก
ดานขาว
อ๋อ
แต่น้ำมันรถในอ้อ
ครับผม เพดานปากก็สีแปลกกว่าเพื่อนแล้วก็ดวงตาด้วยครับ
ให้เป็นตันก็โนขึ้น
แล้วควานดิ แปลกกว่าเพื่อนไหมควาน
แล้วยกไอ้ยกคนขี่ขาวไหม
ก็เป็นมีลักษณะพิเศษหน่อยครับ
เก็บไป
เข้าตำรากี่จุดนี่
เอาขึ้นมาได้ดอกมันน้ำมัน
ฮะ
ฮะ
น้ำมันน้ำมัน
เข้าตำรากี่จุด
ไป
มีหางหางดอก
ครับ
เล็บขาว
เออไปรถขึ้นไป
ครับ
เพดานขาวแล้วก็ลูกตา
รถเออ
อ๋อ
เห็นเขาพูดอย่างนั้นอะตอนเขาดูกันนะ
ก็ที่เห็นล่ามโซ่นี่เขาเพิ่งหายตกมันใหม่ๆนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เพราะเราไม่ได้สื่อไปในทาง ทรมานสัตว์นะครับ เพิ่งหายตกมันนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษหน่อยครับ
เปลี่ยนโซ่ใหญ่เป็นโซ่เล็ก
ครับ ต้องเอาความปลอดภัยครับ สูงเหมือนกันครับพี่มอสนี่ ตาเขาสีฟ้าสองข้างเลย อืม เพิ่งเคยเห็น
อืม
ครั้งแรกครับ
เตี้ยนั่นไหมเนี่ยมันกัดอยู่นั่นน่ะ
อ่าอ่าอ่า
ปูนทางปูนทางขวา
อืม
อืม
พูดจีน่ะพูดจี
สัตว์พลัก น่าสัตว์วะน่ะ
เดินเดิน เดินออกกำลังกายก่อน ยืดเส้นก่อน เส้นยืดเส้น โอ้ครับ มาแล้วครับพี่มอส หลังจากหายตกมันมาสามเดือน ก็วันนี้ได้ออก เดินความสง่างามความหล่อให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ ก็มีแอดมินหลายท่านให้ผมมาถ่ายก็วันนี้ผมมาถ่ายให้ดูแล้วนะครับ พลายมอส หรืออีกชื่อหนึ่งคือพลายสมพร ฮะเจม สมพรบ่ ครับผมอ๋อ ก็เพิ่งหายตกมันใหม่ๆนะครับนี่ ร่างกายยังเข้าไม่เข้าที่เข้าทางครับ ก็จะดู ไอ้เขาเรียกว่าผอมนิดนึงครับ เพิ่งหายตกมันใหม่ๆครับ ครับ ก็สามเดือนครับยังไม่ได้เดินสามเดือนครับ วันนี้เดินเป็นครั้งแรกครับก็ดู เดินขาแข็งๆนิดๆนะครับ ครับ ดูครับ อ๋อมาแล้วครับ สุดหล่อ เดิน ก็ยังขาแข็งอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่า เพิ่งหายตกมันใหม่ๆนะครับ สามเดือนแล้วไม่ได้เดินนี่ออกเดินครั้งแรกก็จะดูเกร็งๆนิดนึงนะครับ ก็อีกประมาณเดือนสองเดือนเดี๋ยวร่างกายก็จะปรับสภาพได้นะครับเดี๋ยวก็จะอ้วนเหมือนเดิมนะครับ หายตกมันใหม่ๆก็จะดู ไอเขาเรียกว่าร่างกายโทรมนิดนึงครับยังโทรมอยู่นิดนึงครับ อืม ก็เปลี่ยนหลักใหม่นะครับ หลังจากหายตกมันมาสามเดือน ก็มาอยู่ที่ใหม่ สะอาดสะอ้านกว่าเดิมครับก็ช้างตกมันเราก็เปลี่ยนไม่
เลย อันลูกกลิ้งกลัวตะแปะลูกกลิ้งเลยยังแตะเลย
ก็ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะว่าช้างเขาเพิ่งหายตกมันใหม่ๆนะครับ อืม ยังหล่อยังหล่อ คุ้นอีกประมาณสองเดือนก็มีร่างกาย แข็งแรงครับผม ปกติแล้วนิสัยเขาเป็นไงครับ
อ๋อนิสัยก็
นิ่ง
ทำแรงไม่ได้พูดแรงไม่ได้
ๆอ๋อ
ก็จะกลัวๆหน่อยๆไม่ชอบเสียงดัง
ไม่ชอบเสียงดัง
<coughs> ชอบนิ่งๆเออมามา
สิ่งที่เขากลัวที่สุดก็คือม้า ใช่ไหม ม้านี่กลัวมากที่สุดเลยครับพลายมอส
มากลัว
อ๋อคือถ้าทำแรงนี่เขาจะไม่ให้จับเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ครับผม เรา แสดงว่าเขาชอบ นิ่มๆนวลๆครับผม
ชอบนิ่มๆนวล
ราคาใกล้อะมุกเขา นี่ราคาใกล้นี่
ๆก็ควานเลี้ยงผู้หญิงเขาก็เลี้ยงดูแลอยู่ช่วงตกมันเนี่ย
ใช่
<laughs> โยนยาให้
ดู โยนหญ้าให้สบาย
โยนยาให้สบายไม่ชอบ
เพราะช้างส่วนมากสมาเป็นสมาชิกในครอบครัวนี้เขาจะเข้าได้หมดนะ
ครับครับส่วนมาก
ถ้าพอบ้านไม่อยู่นี่แม่บ้านนี่เข้าเก็บมูลเก็บอะไรได้สบายครับ
เป็นช้างครอบครัว
ครับช้างครอบครัวครับ ก็ถือว่านิสัยดีครับพี่มอส อืม ครับผมก็วันนี้เอาความหล่อของพี่มอสหลังหายตกมันใหม่ๆ มาเดินสง่างามให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ
มันก็หายากครับช้างตกมัน
ครับ
เพิ่งตกมันแล้วเข้าได้ง่าย
ใช่ครับ
แก่ง่าย
ถือว่านิสัยดีครับ ปกตินี่ ช้างหายตกมันใหม่ๆนี่ก็จะ เขาเรียกว่าจะเอาเรื่องนิดๆนะครับ บางเชือกครับ แต่พลายมอสถือว่าดีมากเลยนะครับ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ในช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม สวัสดีครับ พี่มอสสวัสดีครับ